คุณเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาที่คุณเห็นใครสักคนหนึ่ง หรือว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วคุณก็ตัดสินเลยว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดี หรือว่าสถานการณ์นั้นน่ะทำให้เขาเป็นแบบนั้น อย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณเดินเข้าไปในร้านอาหาร หรือว่าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แล้วคุณได้ยินคนพูดเสียงดัง คุณก็ตัดสินทันทีเลยว่า เขาเป็นคนที่ไม่มีมารยาท หรือว่าคุณขับรถอยู่ แล้วก็มีรถขับปาดหน้า คุณก็ตัดสินเลยว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดี แม้แต่ตัวคุณเองอะถ้าทำผิดพลาด คุณก็ตัดสินเลยว่า คุณอะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึก แล้วก็เป็นเรื่องของคลื่นความถี่สูง ซึ่งเป็นเรื่องของอารมณ์ และเราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ได้ยังไงนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆ เปลี่ยนมุมมองค่ะ สมมุติว่าวันนี้เราไปเจอคนที่เขาเสียงดัง เราก็แค่เป็นผู้สังเกตนะคะ ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนั้นเอง โดยที่ไม่ใส่ความอคติหรือความคิดของเราลงไป เราเป็นเพียงผู้สังเกตค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ขับรถปาดหน้า ก็เปลี่ยนมุมมองค่ะว่าอ๋อเขาอาจจะกำลังรีบ เพราะว่าเขาอาจจะต้องไปดูแลคนที่อยู่ครอบครัวเขาหรือว่าคนที่เป็นที่รักของเขาเนี่ยกำลังอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายนะคะ แม้แต่ตัวคุณเองถ้าคุณทำผิดพลาดอะไรนะคะ เป็นมุมมองเลยค่ะว่าคุณเนี่ยกำลังเรียนรู้และคุณได้ประสบการณ์ที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปนะคะ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคตินะคะ แล้วคลื่นความถี่ของคุณก็จะสูงขึ้น